โอ้สวย ไม่ตายเอ้ยตายตายตายสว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 ย ปันปันโอ้ ไม่มีรายชื่อติดอันดับเลยเฮ้ย ตกอันดับไปแล้ว วันนี้มาเอาแต้มคืนกันดีกว่า โล่ตันกันทั้งนั้นฝั่งนั้น โล่ตันกันห้าตัวเลยจะเล่นไหวไหมเนี่ยเกมนี้ เอาเหรอเอาว่าเกมนี้ เล่นเจาะเกาะสองชิ้นไปเลย อันนั้นมีทั้งตัวถึกและตัว damage แต่ก็ต้องระวังเรื่องเตียวเซียนนะ
Those with brains don't often use them.
เขาพวกนี้คือ โดนดักได้เลยเนี่ย
What a shame.
ถ้าเป็นพวกเตียวเซียนประเทศหรือคนเล่นเก่งๆก็จะ ชอบเน้นดักพุ่มมากกว่า
Me feel truly complete.
เงี้ยเตียวเซียน เล่นไหมขอทีมทิ้งสวยงามมากแล้ว ปั่นสวยงามมาก เอาเวทฟ้าต่อเลย
Get away from me.
ตัดตัดตัดให้หมดป่าไปเลยเอาแบบไม่ให้มันเล่นไปเลย
I often have scarlet dreams that are full of blood.
มันมีฟ้าละสินาคอส
Oh.
เดี๋ยวก็ต้องไปหา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Get away from me.
เอากี่บ้าเอา ถอยก่อนถอยก่อน เล่นกันได้วะเล่นกันได้วะ ตั้มโอ้โดนแรดลัดไปทีหนึ่ง มีพันนิดด้วยนะเนี่ย
Those with brains don't
อ๋อมีโดนแช่มีโดนแช่
What a shame.
พันนิดเพิ่งมาตะกี้ด้วย
Life is a battle. Oh.
ปวดมากกันพอดีนะเนี่ยฝั่งมันก็คอยกันอยู่ โอ้มันถึงมากเลยเนี่ยสกัดอะ
Fighting makes me feel truly complete.
เฮ้ยเล่นกันอีกแล้ว มาล้อเล่นไม่พักเลย ถอยก่อนละ บังไอทาร่าหน่อยดีกว่า ยังไม่มีติดเล่นฝั่งนั้นเป็นตัวอะไรวะ กัดอะ
I kill for a living.
นครจะมาเวทฟ้าคืนไปเนี่ย
I often have scarlet dreams that are full of blood.
อ๋อนครนคร อ๋อจิมไม่โดน พันหนึ่งตั้งห้ากว่าวิเองนะ ถ้าโดนล้าอะไรนี่มีเป็นที่แบบ เห็นโดนล้าแล้วกัน อ๋อนครได้ไหมทำไร ไปก่อนใจเย็นใจเย็น
Fighting makes me feel truly complete.
ยังไม่ได้ฆ่าใครเลยได้แต่แอซิสเนี่ย
An ally has been defeated.
เปิดไพ่ได้คิวสักที
Your tower has been destroyed.
เนี่ยนะเขาน่าจะต้องมาเอาแดงเวทไม่น่าทัน นะ
Life is a battle. Come hither.
สวยสวย งั้นด้านบนดีกว่ามา
Team has destroyed a tower.
ไม่เหรอนะคอส
For a living.
ไม่ตายเอ้ยตายตายตายสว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 ย ขาดดาวไปแล้วต้องต้องมาทางเนี้ย เนี่ยถ้าเกือบตายเลย เออมันต้องหนไปก่อนอะกดพันเอ็ดไม่ติดเลย
I often have scarlet dreams that are full of blood.
โอ้ยิงบอลต้องอ่ะแรงกว่านี้ได้ไหมเนี่ย
Has been defeated.
จะได้ไงวะจะได้ไงวะ
Fighting makes me feel truly
An ally has been defeated.
ขอละการบัฟแดงตัวนี้
An ally has been defeated.
Get away from me!
นะบนแตกนะไม่มีใครกัน รอนะคอสขึ้นมาบนเลยให้หายงี้มาแน่นอน
Life is a battle.
Your team has destroyed a tower.
โอ้คนแรกคนแรกเกือบโดนแช่ ไม่ต้องพึ่งกันตีหรอก กันตีแค่เพิ่ม damage อันนี้ไม่โดนไงตะกี้ เดี๋ยวเราเล่นมาดีกว่ามา แล้วอยู่อยู่ในพุ่มอ่ะ น่าจะไปแล้ว อ่ะคือโบเคนเลยมา เอาแบบ damage จัดจ้าไปเลยโดนเนื้อเน้นๆอะไรประมาณนี้ หายไปครึ่งล้อนะต่อยต่อย เจอนะครับมากันหน้าเหมือนกันเนี้ย โลนะคอส เอาหรือเปล่ากำลังไปหา อ่าสวยอย่างนี้โอ้ไม่ตายไม่ตาย จะได้แย่เลย เนาะขอฟ้าหน่อยแล้วกัน จะใช้ skill ต่อเนื่องหน่อย
Oh.
อ่านาครอส ไม่รู้นะต้องเอาแดง เอานานจังวะ นี่แดงมาแล้วเดี๋ยวเราดักเลย ไม่มากันเลย
Fighting.
ปันปันโอ้ยถูกที โอ้ยโห skill มั่วเลย กด skill ไม่ติดเลย มามาหาอะไรเล่นกันดีกว่ามาเอลสูมา ต้องมีตัวตัวมาเก่าดิ อีฟ้าฟ้ายังอยู่ มาทางนี้หน่อยได้ไหม อ๋อ อ๋อเกือบตาย ยันรู้อีก
I often have scarlet dreams.
เดี๋ยวพูดเหมือนกันนะเนี่ย ได้บอเคนละ มีการแชร์ดักรอด้วยนะ ต้องหาจังหวะเข้าไม่ได้ไปก่อนดีกว่า
Ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
เออมันวางแถบตรงนี้มันวางแถบตรงนี้ โอ้โหเดินมาขนาดนี้รู้เลยเนี่ย
Life is a battle.
เหลี่ยมนะเนี่ยวางแถบไปตรงนี้รู้ดีจริงๆ
Mm.
ขึ้นดับแดงเลยเอาแบบ ปิดชุดเดียวดับ แต่เอาลงยากตัวของสกัดแล้วก็วันเดอร์เนี่ย จิ้มปั่นปั่นปั่นโอ้ยนาคอสยกงัดหน้าทีนึง รู้สึกว่ามังกรตีแรงกว่าดาร์กอีกนะ ทีทีหายหายไปก็ไปโคตรเยอะเลย อ๋ออ๋อ ก็จะให้แดงเท่าไหร่เลโอไม่ยิงอ่ะ เป็นขวานดีกว่า มันจะได้ยืนนานหน่อย ฝันทั้งของมันเต็มแล้วไง ชุดเดียวก็แทบจะดับได้เลย
Brains don't often use them. What a shame.
มากันหมดเลยภูมินี้แน่เลย
I kill for a living.
เอาดาร์กเลยแล้วกัน เออในพร้อมเนี่ยกลับก่อนดีกว่าไม่งั้นก็โดนวันเดอร์ดึงได้เลย แต่แรกก็เกินไปเข้าอย่างนั้น
An ally has been defeated.
Fighting makes me feel truly complete.
มันมีแท็บอยู่ตรงนี้เปล่าวะ มันไม่กล้าเข้าพุ่มกันอ่ะมันมันรู้กันเนาะ
I often have scarlet dreams that are full of blood.
เออไปโอไปโอไปโอ
An enemy has been defeated.
จะไปไงวะเนี่ย
An enemy has been defeated.
โอ้นิดเดียวเองตีไม่ถึง แขนสั้นไปหน่อย
Get away from me!
ไปไป damage ที่พอใช่ไหมไปไปไปสลิเวอร์เลย มั่นใจชัวร์ๆดับแน่ๆ
Those with brains don't often use them.
ขอเก็บ stack สักหน่อย มาดิ
Good for elegance.
มาดิ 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 โอ้เอ็กซ์คิวใส่อีก
Don't waste my time.
มันล้วงยากแล้ว มันมีทั้ง
Let's end this now.
เตี่ยวเซียนแล้วก็ เอลสูอะมันล้วงยากสุดแล้ว ไม่ใช่ล้วงยากเพราะอะไรนะ แต่ว่ามันมันอยู่ในวงไฟอะมันเลือกไม่ได้ไงตะกี้ อ๋อได้กันนี้ละ มาได้ขนาดนี้ละ โอ้ย โอ้โห แรงเกินเตี่ยวเซียน
Waste my time.
เฮ้ย เกมพลิกกันเนี่ย
End this now.
สามต่อสามต่อห้า ขึ้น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 โอ้ย ยิงแรงกันเอสุหายไปครึ่งหลอดเลยแล้วก่อนแล้วก่อนใจเย็นใจเย็น โดยนั้นนี่คุยกับรากมะม่วงเลยเนี่ย เห็นเป็นนี่ดีกว่า เคียว มันจะได้แบบยืนนานๆหน่อย
Fighting makes me feel truly complete.
แต่พอใกล้ตายอะไรประมาณนี้มันก็ดูดเลือดแรงๆเลย ไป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  มาเล่นกันดีกว่ามะ ต้องทำลายโลกเตียวเซียนอะเตียวเซียนอีกสักพักน่าจะมีโล่ป้องกันอยู่
Is a battle.
มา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  มัน จะเข้าไปยังไงมันอยู่ในป้อมมัน
Enemy has been defeated.
I often have scarlet dreams that are full of blood.
เกิดกันอีกแล้วเกิดกันอีกแล้วอาร่าก็ตัวเปิดเลยเนาะ สวยงามมาก เฮ้ยเตี๋ยวมาหน่อยดิทำลายต้องทำลายโลเตี๋ยวเซียน จัดหน่อยสิจัดหน่อยสิ โอ้ตาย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 แน่ๆตายแน่ๆโอ้ย โอ้เคียวทำงานเด็กโอ้โหโอ้ยิงแรงมากเลย จะบ้านสิ จะบ้านสิ อะไรอะไรอะไรคือความหวังแล้วความหวังของแล้วละ
An enemy has been defeated.
สวยมาก
Enemy ultimate. Shut down. Victory.
โอ้บวกไปตั้งร้อยสิบเอ็ดเยอะอยู่ ยก เอ็ม วี พี ให้คนนี้เลย ตัวเปิดอย่างเดียวเลยเห็นหน้าใครไม่ได้แบบเปิดเปิดอย่างเดียวเลย ฝั่งนั้นก็ตีเดือดอยู่เนี่ยเฮ้ยเราเจอคิวเดียวกันด้วยใครวะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆกันเนาะ แล้วก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับว่าอยากรู้เทคนิคเพิ่มเติมในการเล่นเวเลก็คอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวผมอันไหนตอบได้ผมก็จะตอบนะครับส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามรับชมกันไว้ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย